มักเหล้ามักยาเขาจะได้เป็นลูกเขยทั้งพี่อันเด้
บัว
เป็นหยัง
อยู่ไกลกันพูดเว้ย
เอาไก่กันสิเป็นหยังสิฮักกันแห้งตัว
อ้าวรักคนบ้านไกลเอาใจยาก
แม่นบอก
แฟนเขามากเราไม่รู้ดูไม่เห็น
แม่นความเล่าไว้
เขารักเราได้เขาก็รักคนอื่นเป็น
โอ้คนหลายใจ
เขาไม่เห็นหน้าเราเขาก็ลืม
เพิ่นบ่เห็นหน้าเฮาเพิ่นลืมเลย
อ้าว7 วันว่างเว้นดนตรี3 วันนารีเป็นอื่น
สามมือก็เปลี่ยนใจ
บ่ว่าแต่คนเปลี่ยนแม้แต่ใบไม้มันยังเปลี่ยนสี
โอ้ธรรมชาติ
นารียังเปลี่ยนไป
ครับ
คนรักยังนอกใจแล้วอะไรจะแน่นอน
มันมีคำว่าแน่นอนสำหรับความหักเฮ็ดจังได๋สิมีเมียนำบ้านเพิ่นสันพ่อ
บ่เอาแผลใจกำลังสนิทอย่าสะกิดให้เกิดแผล
เคยอกหัก
ขอโทษผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีไว้ให้ใครทิ้ง
เฮ้ยนี่ขนาดเมาเด้บ่เมาสิซ้ำใด
ผู้หญิงก็เปรียบเสมือนกาแฟ
ที่
ไม่ใช่พ่อใช่แม่จะไปแคร์มันทำไม
ย้อนมีเมียนำบ้านเพิ่นล่ะบ่แค่บ่งอเรื่องความหัก
คอยบ่เอาไฝทองไม่เคยงอกับความรักถึงอกหักยังไงไม่เป็นแผลถึงจะเจ็บยังไงไฝไม่แคร์ขอเพียงแค่ประสบการณ์ที่ผ่านไป
ความรักการอกหักเป็นแค่ประสบการณ์ให้มันผ่านไปไม่ต้องคิดอย่างไรแล้ววะ
ผู้หญิงก็เปรียบเสมือนต้นไม้
โอ้คือต้นไม้
ผู้ชายก็เปรียบเสมือนคนทำสวน
อ๋ออยู่ใกล้ๆกัน
แต่ถ้าวันใดต้นไม้ยั่วยวนคนสวนก็ต้องฟัน
ฟัน คือว่าใส่คำว่าฐาน
เอาถางมันใส่สำหรับหญ้าคา
แม่นบอก
ต้นไม้มันต้องฟัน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 